ยิ้มแย้มแฟมิลี่
ยิ้มแย้ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยจะมาทำกล้วยตาก คือกล้วยมันกินไม่ทันค่ะ มันเริ่มสุกละ
อือหือ
แม่ปุ๋ยก็เลยจะเอามาหั่นและทำเป็นกล้วยตาก
แต่ไม่รู้ว่าทำกล้วยตากยังไง
อ่า
อ่ะมาดูมาดูไปด้วยกัน
แต่ก็ยังอยากหามุก
มันเป็นการถนอมอาหารค่ะ นี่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 ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ผ่าอึ๊บผ่าสี่นะคะ
อ๋อเป็นแบบอย่างนี้เหรอ
อย่างนี้
ขออยู่
เฮ้ยไม่ยากเลยเอาแล้วจอมปวดมาแล้วอยากทำเอาแม่เออแม่ปุ๋ยหั่นอย่างนั้นให้ลูกเลย
อ่ะหั่นให้ย้ำหั่นเหมือนแม่ปุ๋ยอย่าผ่าสี่นะ
อ่า
แบบ
จับดีๆจับไว้ไม่ให้มันลื่น
จับไว้ก่อน อ่ะดูสิ
อย่างเงี้ย เอาอย่างงี้ที่มือเอออย่างนั้นแหละ
อ่ะ ลองดูสิ
กดลงไป หนูโอ้ยหนูยิ้มได้แล้ว หนูยิ้มค่ะละ
อ่า
อ่ะแล้วก็
ผ่าอีกสี่
อ่าผ่าอีกครึ่งนึง
อ่า
ครึ่งของครึ่ง
โอเค
เอออู้เอาดีๆค่ะ
แบ่งไม่ค่อยเท่า
ตากไว้อย่างงี้
ไม่เท่ากันเลย
โอ้โห หนูยิ้ม
โอ้
ก้อนใหญ่มาก
ไม่เป็น
ก้อนใหญ่แม่ปุ๋ยต้องหั่นอีกรอบนึงไม่งั้นมันจะไม่แห้ง
อ่าไม่เป็นไร
ยิ้ม
เราจะต้องตากให้มันแห้งนะคะ
งั้นไม่แห้งไม่อร่อยหรอกแต่ตรงนี้ต้องมีอะไรปิดนะเนี่ยไม่งั้นแมงวัน
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเอาผ้าขาวบางปิดอีกทีหนึ่ง
อ่า
เอาไปตาก
กี่วันเหรอ
ก็กี่วันนี่คือใครชอบแบบแห้งก็เอาตากไว้หลายๆวัน ถ้าใครชอบแบบฉ่ำๆก็เอาไว้สักวันสองวัน
อืม
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแดดด้วยนะ ถ้าแดดแรงอย่างเงี้ยหนึ่งวันก็น่าจะได้แล้วนะ
แล้วก็
โอ้โห
นิ่งแบบนี้น้ำหั่นก้นหั่นหัวหั่นหัวหั่นก้นนะคะ
ได้ไหม
อันนั้นคือเอาเอาทีละครึ่งสิลูก
นี
โหดูยิ้มแบบหั่นสี่งั้นเลยอ่ะ
่
มันลื่นหรือเปล่า จะเลื่อนหรือเปล่า
อ่าอ่าได้อยู่นะเกือบได้แล้วโอ้ได้แล้วสวยแล้ว
เกือบเกือบเท่ากันเลย
ว้าว
นะ
กล้วยนี้ได้จากป้ากาไปซื้อน้ำพริกตาแดงให้หนูยิ้มหนูแย้มแล้วคุณลุงเขาแถมให้หนึ่ง
อืม อือ
ทำไม
หวี
หือ
ถึงเขาแถมอ่ะ
อ่ะนี่เนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่งหวีนะ แต่พอหลายๆหวีรวมกัน เป็นยาวๆอย่างนี้เขาเรียกว่าเครือ
หนึ่งเคลียร์
หนึ่งอะไรนะ
เครือ
เครือ
รอเรือ
เรือ
รอเรือ
นักรบ
นักรบ
ไอ้ยาเมื่อก่อนพูดรอเรือไม่ได้เลยหนูแย้มอ่ะเพราะด้วยได้อาจจะเป็น
เรื่องลิ้น
ฟันอะอะไร
เรื่องฟันมีปัญหา
อืมเดี๋ยวนี้คือเริ่มพูดได้แล้ว
เด็กๆก็ลองฝึกดูนะ อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
มันจะแบบ
นั่นแหละ
เร็วจัง
ลองไปถามพ่อแม่ได้นะลองไปถามพ่อแม่ได้ว่าว่าพูดยังไง
โหนี่ก้อนใหญ่มาก โอเค โอเค
โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ไปตากเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยเอาผ้าขาวคลุมนะคะ แล้วก็ใช้ <laughs> เทปแปะ
ไม่ไม่มีไม่มีอะไรนะ
ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย เอาที่จริงเขาต้องมีฝาชีหรือมุ้งอะค่ะ
ฝาชีไม่มี
มุ้งควบไว้เดี๋ยวเราจะไปตากกันข้างนอกนะคะไป
อืม โอเค
ตากตรงกลางสนามนี่เลยนะคะ แต่ตอนนี้แดดมันลับไปแล้ว เดี๋ยวรอดูนะคะ นี่มาแล้วมาแล้วแดดมาแล้ว
เออลุ้นกัน
ลุ้นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แดดไม่มีแล้วค่ะ
ยิ้มแย้มเพิ่งตัดหญ้า
พระอาทิตย์อะค่ะ พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะคะ แม่ปุ๋ยจะเก็บนะคะ จะเก็บมันไว้ตู้เย็น แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาตากอีกแดดหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ แม่ปุ๋ยเอามาตากซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่นี่รอค่ะ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะแจ่มใส รอแม่ปุ๋ยกะว่าจะตากวันนี้อีกหนึ่งวันเดี๋ยวตอนเย็นจะลองเอามานึ่งดูนะคะ ตอนนี้นะคะแม่ปุ๋ยก็คิดว่าอุ้ยแมงวันพอแล้วนะคะเพราะว่ากล้วยเนี่ยมันแห้งมากเดี๋ยวเราจะเอาไปข้างในแล้วก็เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะจะเอาเข้าไปนึ่งนะคะโอเคปะตามมาค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งกล้วยกันนะคะหลังจากที่แม่ปุ๋ยตาก ประมาณสองเกือบสองแดดโอ้มันแห้ง อึบ
อ่า ล้างไม้ล้างมือ
โอ้แห้งเลยนะ
โอ้
แห้งแบบฉ่ำๆอ่ะ
แห้งแบบช่ำๆอ๋อมีความแฉะอยู่
เห็นไหม มีความแฉะอยู่พอละแม่ปุ๋ยช่วงนี้มันไม่มีแดดอ่ะแม่ปุ๋ยจะเอานึ่งละ อ่ะหนูยิ้มหนูแย้มก็หยิบมาใส่ในเขาเรียกว่าอะไรหวดนึ่งข้าวสีมันไม่ได้เน่าเอ้ยกลิ่นอ่ะไม่ได้เน่านะ
อืม
เนาะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
อืมกลิ่นมันตัวเหมือนปลาเลย
กลิ่นมัน
หืม
<laughs> อ่า
เ
ล้อ
ได้อย่าง
จ
เล่นนะ
นี้แล้วนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยก็ อันนี้หม้อนึ่ง
อืม
ชึบ แล้วก็ แม่ปุ๋ยจะนึ่งสามสิบนาทีนะคะ
โอเคเดี๋ยวรอดูกันครับ
เราดูนะคะมันจะเป็นยังไง กล้วยของเราสุกแล้วนะคะเปิดกันเลย นี่สีมันเปลี่ยนแล้วกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้เป็นฝ้าหมดละอ่าลงมา
มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะยก มันเป็นไอร้อนเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเทใส่ในนี้ให้ดูนะคะ โอ้ได้อยู่นะช่ำๆฮึบ
เฮ้ย หืมหอมอ่ะ อือหือ
อ่ะจิ้มนะ เป็นอะไรอร่อยไหม
เป็นยังไงฮะ
อร่อยฝาดฝาด
ฝาดฝาดเหรอ
นิดหน่อย แต่ก็อร่อยนะ
เป็นยังไง ได้ไหม
อืม
ทำครั้งนี้สำเร็จ
อร่อยเลย
เหรอ
หวานจากธรรมชาติเลย
อร่อย
ร้อนร้อน
อร่อย
หืมข้าวต้มอ่ะ คล้ายๆออกอารมณ์ข้าวต้มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวต้มมัด
นะ อืมอร่อย
หืมหวานมากเลยเนาะ
หวานมาก
อืม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วแช่ตู้เย็นเสร็จมันจะมีความหนึบหนึบแบบ
มันหวาน
แข็งแข็ง
อ่า
ด้วย
เย็นหวานอร่อย
มาจากนู้นไง
โอเค
นี่นี่ก็เป็นวิธีอีก วิธีหนึ่งนะคะ
วิธีหนึ่งเป็นการถนอมอาหารเนาะ
เป็นการยืดอายุกล้วย
อันนี้มันก็มัน
ให้แบบกินไปได้อีกงั้นเดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมไปก่อนไหม
ก็จะเขย่า นี่มันมีรสหวานกับรสอีกอันนึง
อ่ะโอเค
อันนี้มันแบบรวม
บายบา
บายบาย
ย